สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมเครื่องรางกันบ้างนะครับผม ตะกรุดปอกลูกปืนของอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมนะครับ ตะกรุดปอกลูกปืนอาจารย์อ๊อดเนี่ย ผมได้มาประมาณช่วงปี สี่เก้าห้าศูนย์ ช่วงนั้นนะฮะที่เก็บมาทั้งหมดเนี่ยก็คือ สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วทั้งทุกดอกเลยนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็มีรูปของอาจารย์ ที่แจกตอนนั้นมาด้วยนะครับ มีลายเซ็นด้วยนะครับ แล้วก็บางดอกก็ซีลไว้นะครับ แล้วก็เขียนว่า เนี่ยฮะอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมนะครับกันลืมนะครับเพราะว่าที่ตะที่ตะกรุดปอกลูกปืนเองเนี่ยจะมีแค่ตอกโค้ดนะครับ เดี๋ยวลองมาดู สักสองสามดอกนะครับเพื่อนๆมีอยู่ประมาณสิบดอกครับที่เก็บไว้นานมากแล้วนะครับไปรื้อเจอก็เลยเอามาถ่ายหน่อย เนี่ยนะฮะ ประมาณห้าเซนนะครับ เนี่ยนะฮะจะเท่าๆกันทั้งหมดเลยนะครับประมาณห้าเซนแล้วก็มีดอกที่ยาวๆ อยู่บ้างนะครับ แต่รู้สึกปกติเนี่ยจะอยู่ที่ไซส์นี้จะเยอะนะฮะ นะฮะไซส์ห้าเซนเนี่ยจะเยอะนะครับ ส่วนยาวๆยาวสุดจะเป็นดอกนี้นะครับ ดอกนี้ก็ หกเซนครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะหกเซนนิดๆนะครับ เดี๋ยวมาดู ดอกพิเศษดอกนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เจ้าตัวตะกรุดปอกลูกปืนของอาจารย์อ๊อดนะครับ จะมีโค้ด พิเศษที่แจกทหารเนี่ยฮะ จังหวัดชายแดนใต้นะครับเพื่อนๆ จะเป็นโค้ดใบโพนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นใบโพตอกอยู่นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมน่าจะมีอยู่แค่ดอกเดียวนะครับ ดอกอื่นก็จะเป็นแค่โค้ดวัดสายไหมธรรมดานะครับผม ท่านก็จะนำเอาปอกลูกปืนที่ลูกศิษย์ลูกหาหามาให้นะครับถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเนี่ยแล้วก็นำมาสร้างเป็นตะกรุดนะครับ อ่าเนี่ยนี่ชัดนะครับ เนี่ยนะฮะเป็นใบโพนะครับ ผมหาที่ คำว่าวัดสายไหมก่อนนะครับ ได้มาพร้อมกันช่วงช่วงนั้นนะเก็บเก็บเก็บมานะครับ เหมือนว่าในปี สี่เก้าห้าศูนย์ เนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับตะกรุดของท่านนะ โด่งดังมากๆนะครับในช่วงนั้น ก็เลย อยากได้แล้วก็เก็บเพิ่มเก็บเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูดอกสั้นกันบ้างนะครับ เมื่อกี้โค้ดใบโพดอกยาวนะครับเพื่อนเดี๋ยวลองเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยนะฮะ ไซส์ต่างกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูดอกสั้นนะครับ เนี่ยนะฮะโค้ด จะเขียนว่าวัดสายไหมนะครับเพื่อนๆ ตอกชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับแต่จะมีตอกนะครับ ก็ต้องพยายามอ่านดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะจะอยู่ เป็นโค้ดที่ตอกว่าวัดสายไหมอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวฟอนต์นี้ต้องไปสังเกตดูอีกทีนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามีเลียนแบบออกมาหรือยังนะครับในแต่ในตอนนั้นน่าจะยังไม่มีนะครับ สักสิบห้าสิบหกปีที่แล้วนะครับ เนี่ยนะฮะจะตอกแล้วมีรอยยุบเป็นการตอกลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองจับมาเรียงเรียงดูสักห้าหกดอกได้นะครับเพื่อน เดี๋ยวลองมาเรียงเรียงดูนะครับ ก็จะมีการยุบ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 เหมือนกันนะครับ สักสามสี่ดอกก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ จะเป็นโค้ดวัดสายไหมทั้งหมดนะครับ ตอกอยู่นะครับ ผมก็กลัวลืมลืมอยู่เหมือนกันนะบางทีก็ซื้อแล้วเขียนไว้อย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะฮะ พอนานๆไปสิบสิบยี่สิบปีผ่านไปเดี๋ยวบางทีโค้ดบางทีก็อ่านยากนะครับว่าเป็นวัดสายไหมนะครับตรงเนี้ย ก็เลย นี่นะฮะ ลองหามาใช้ดูนะครับเพื่อน ตะกรุดอาจารย์อ๊อดนะครับน่าใช้มากนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเวลามันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับตะกรุดอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมตะกรุดปอกลูกปืนนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะมีโค้ดตอกเหมือนที่ผมโชว์ไปแล้วก็มีทั้งคำว่าวัดสายไหมกับใบโพนะครับ เนี่ยนะดอกยาวบางทีก็ตอกโค้ด วัดสายไหมเหมือนกันนะครับเดี๋ยว เบอร์นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆวันนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ